สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKer ที วีอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาทดสอบนะฮะกาต้านะครับผมเนี่ยผมก็เป็นอาสายแอดนั่นเองนะเป็นกาต้าที่ผมไม่รู้นะครับผมว่ามันคืออะไรคือด้วยความที่แบบไอ้ที่อยากรู้อยากเห็นนะครับผมนะก็มาลองดูนะครับผมคือเอามันเกิดจากอารมณ์แบบมันว่างแล้วมันมีงบด้วยแหละนะครับผมนะตอนแรกนะคือแบบว่านั่งดู ถ้าเราถ้ากูไม่ได้เล่นสายมีดคีเนี่ยจะไม่เล่นอะไรดีว่าดูสายกาต้าดูอ่านไปอ่านมาเฮ้ยไอ้เหี้ยอันนี้น่าสังเกตเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้อันนี้น่าสนใจว่าบวกคี damage ขึ้นอีกสิบนะถ้าตีบวกสิบก็จะบวกพี damage ขึ้นอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเฮ้ย เชี่ยดูแบบว่าเชี่ยมันแรงจังว่าอะไรอย่างเงี้ยคือผมแบบชอบสายแบบตีปกติแล้วไม่ต้องใช้สกิล skill อะไรมันเลอะเทอะนะครับผมนะเออความคิดผมนะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมนะอันนี้ก็แบบ ไฟ skill ก็ก็ไม่ได้ใช้เออ Snake Bow ไม่เอาอ่ะอันนี้ตอนแรกตอนแรกผมกล่าวเฮ้ยอันนี้น่าสนใจเหมือนกันเนี่ยที่แบบว่า เอ จี บวกสี่มันเน้นตีเร็วนะครับผมนะแต่ว่ามันมันต้องใช้ skill ควบคู่ด้วยหรือเปล่าอันนี้นะครับผมเป็น Venom Venom Slash นะครับผมนะเออ Slasher อะไรอย่างงี้นะจะมีการลด cooldown ทุกๆหนึ่งวินะอะไรของเขาก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้สนใจแต่ผมแบบเตะตากับอันนี้นะฮะโอเคซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองทดสอบเจ้ากาต้าตัวนี้ดูนะครับผมนะว่ามันแบบมันมันเป็นยังไงนะครับผมนะมันดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับผมนะแต่ก็ผมเข้าไปทดสอบให้ดูแล้วแหละนะครับผมเอ้ยไม่ผมผมลองแล้วแหละแม่งคือมันแบบไม่ตามคาดสักเท่าไหร่นะเอาจริงๆนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดู damage กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะเพื่อที่แบบว่า ไม่ให้แบบผิดหวังกัน <laughs> เอาจริงๆคือแบบมันผมผิดหวังมากอะเอาง่ายคือผมเสียงบไปเป็นแสนเลยนะคือแบบ มันกากมากเอาพูดงี้ดีกว่าเออเดี๋ยวผมจะแบบเน้น เน้นอันที่แบบว่าผมคิดว่าผมตีแรงสุดเลยแล้วกันเพราะผมใส่การเอ่อการเผาเนี่ยโอเคฮะ แป๊บนึงรอมันแค่ skill ก่อน <laughs> ดูดิ ไอ้เหี้ย damage แบบเดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมปรับ หมดโอเค ดูดิ damage ประมาณสองพันเก้า สองพันเก้าถึงสามพันนะครับผมเนี่ยไอ้มันความรู้สึกผมแบบ ไอ้มันเบามากอะมันแย่มากพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมนะเออ มัน damage มันแบบ ไม่พอใจอะเอาพูดง่ายๆ damage damage ผมไม่พอใจพูดอย่างนี้แล้วนะครับผมเนี่ยคือ damage มันแค่นี้เออใครจะพอใจวะเออ โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน status กันดีกว่าที่ผมอัพมานะครับผมนะก็ AGI เลยนะเก้าเก้าแล้วก็เป็นเน้น strength เลยนะครับผมนะสามสิบแปดนะและอันนี้ที่อะไรขึ้นมาจังขึ้นมาจังเลยมองไม่เห็นผมก็อ่าเป็นเน้น strength เลยนะครับผมนะ เอส ที อาร์ นะเป็นสามสิบแปดนะครับผมนะคือ luck เราไม่จำเป็นต้องอัพเลยนะครับเพราะว่า เราใส่กาต้าเนี่ยมันค่อนข้างจะดันคีได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับผมนะเออสำหรับแบบเออถามว่าข้อดีเราพูดข้อดีของมันดีกว่าข้อข้อดีของมันนะก็คือแบบเรา สามารถดันคีได้ง่ายมากเลยนะ อันนี้คือคีแบบยืนเมืองผมเลยนะหกสิบสองนะครับหกสิบสองนะ คือแบบไม่ได้อัพ luck ไม่ได้อัพเลยเลยนะครับผมนะทั้งตัวผมไม่ได้แบบมีอะไรบวกคีเลยนะ นอกจาก enchant แมวสักสองสามชิ้นนะครับผมนะ เออ เออ แค่นี้คือแบบมัน boost คีได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับหกสิบสองคือถ้าไม่รวมเฟืองนะ เฟืองก็เนี่ยเห็นว่า Aftershock อีกเห็นว่ามีอีกสี่สิบก็เหลือๆแล้วนะครับร้อยกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับผมเนาะ เออ โอเค ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีเฟืองสายกาตาหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมเล่นมาคือมันไม่ มันไม่ ไม่เจอเลยพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการอัพ skill กันบ้างดีกว่านะครับผมนะ อัพ skill สำหรับใครที่แบบอยากจะเล่นนะ ผมมองว่าข้อดีของมันอะ มันติดคีง่ายนะครับผมนะแต่ damage มันไม่ถึงพริกถึงขิงสักเท่าไหร่นะ มันเอาไว้สำหรับคนที่แบบว่า เอ่องบน้อยพูดอย่างนี้ดีกว่างบน้อยที่แบบว่า เอ่อหาอุปกรณ์แบบไม่พอแต่อยากคีรัวๆแบบมันๆดีอะไรอย่างงี้ก็อันนี้ก็ใช้แบบแก้ขัดได้นะครับผมนะแต่ถ้าให้ผมแนะนำก็เล่นมีดเถอะนะครับผมนะมันบิวคีแป๊บเดียวแหละนะครับผมนะถึงเออ โอเค อันดับแรกนะครับผมนะให้อัพอ่า double attack นะครับผมนะถามว่าพี่กาต้ามันไม่ได้แบบ เอ่อติด double attack นะพี่แล้วมึงจะมาทำพี่อะไรประมาณนี้นะครับใช่ไหมแต่จริงๆมันมันมีค่าเอฟเฟกนะครับผมนะแบบนี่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 เมื่อสวมใส่กาต้าจะเพิ่มเห็นป่ะ เอ ที เค ยี่สิบ damage เลยนะครับผมนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage นะแต่ถึงมันจะไม่ติดอ่า เข้าอะไรถึงมันจะไม่ติด double attack ก็เถอะนะครับผมนะฮะเออแต่มันพวกแต่มันเพิ่ม damage ของกาต้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะฮะก็ อัพนี้สี่นะครับผมนะแล้วก็อัพนี้สิบเลยนะฮะอัพนี้สิบเลยก็ได้นะครับแล้วก็อัพนี้อีกหนึ่งนะครับแค่นี้ครบแล้ว Venom นี่ก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมเนาะเออ โอเค เราต่อมาเราเป็น class เอ่อ assassin นะครับผมนะก็อัพอันนี้มาห้านะครับผมนะอันนี้ถามว่ามันช่วยอะไรมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผมนะผมจะอัพมาเพื่อเอา Red Cut เฉยๆนะครับผมนะฮะแต่ว่าถ้าเราใช้กาต้าเนี่ยเราไม่สามารถใช้ skill ของ Red Cut ได้อยู่แล้วนะครับผมนะเพราะว่า เอ่อมันคนละสายกันนะครับมันต้องใช้มีดนะครับเพราะว่าผมที่ผมอัพมาก็คือผมมีก็เลยนะการ์ด Stem Worm นะครับผมนะผมจะมาใส่คู่นะครับแล้วก็อัพนี้อีกห้านะ Red Cut นะครับผมนะเพื่อที่แบบเพิ่มความแรงของมันนะครับผมนะความแรงของ Red Cut นั่นเองนะครับผมนะต่อมาเลยนะครับผมนะก็อัพอ่ากาต้า Mastery นะครับผมนะนี่ฮะจะบวก damage นะครับผมนะฮะ P ดี เอ็ม จี ห้าสิบหน่วยเลยนะครับข้อนั้นดีจะดูเหมือนเยอะนะครับผมนะเออ <laughs> โอเค แล้วก็อัพพิษไปเลยนะฮะ Enchant Poison นะครับเวลสิบไปเลยนะครับแล้วก็ Venom Dust นะครับอีกห้าไปเลยนะแค่นี้ก็ครบแล้วนะครับผมนะคือจริงๆถ้าใครจะเล่นนะครับผมนะก็อัพ Sonic Bow ก็ได้เพราะว่าผม ผมไม่มีเขาเรียกผมไม่มีการ์ดของมันนะครับผมนะเออผมเลยอัพเป็นของ อ่า Red Cut ก่อนนะจริงๆมันจะมีการ์ดของอ่า สักอย่างแป๊บนึงฮะ โอเคฮะดูเหมือนมันจะยังไม่มานะครับผมการ์ดไออะไรนะ การ์ดที่แบบเป็น Sonic Bow นะครับผมมันเหมือน Stem Worm แหละโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ที่จะติด Sonic Bow นะฮะเออมันยังไม่มานะเออโอเคผมก็จะเอาอย่างนี้ไปก่อนนะครับผมนะแล้วก็มา Assassin Course นะครับผมนะก็จะเป็นนี่เลย Advanced Kata Mastery นะครับผมผมอัดยัดให้เต็มเลยนะเพราะว่ามันบวกอ่ากาตา พี ดี เค นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะไอ้ที่ไม่ดูมันแม่งดูแรงมากใช่ป่ะนะครับผมนะ <laughs> ต่อมาผมก็ไปเน้นอ่า อ่า Enchant Daily นะครับ Poison นะฮะจัดให้เต็มสิบไปเลยนะครับผมนะต่อมาก็มายัดไอ้ Double Attack ของไอ้ Mastery ตัวนี้นะครับผมนะซึ่งมันจะบวกอ่าคีของกาต้าแรงขึ้นนะครับผมนะนี่เห็นปะเมื่อใช้กาต้าอัตราอ่า ดี เอ็ม จี นะพื้นฐานจาก normal attack จะสร้างคีเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับถ้าอัพก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคือคีแรงขึ้นเอาง่ายๆนะครับผมนะฮะเออ ซึ่ง อัพสุดทุกอย่างละนะครับผมนะคือ ดู damage มัน <laughs> ดู damage มันสักก่อน ดูดิ ดูดิดู damage มันซะก่อนอันนี้คือไอ้ผมเปลี่ยนนี่นะวะนี่นี่นี่ธาตุทูเมน นี่ฮะดู damage มันซะก่อนเชี่ยทำเป็นทำเป็นเล่นคีทุกดอกนะครับผมได้ข้อดีของมัน เนี่ยร้อยสี่สิบสองเลยคีนะครับผมนะแต่ความเร็วการโจมตีก็ร้อยสามสิบแปดนะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่อ่า ไออะไรวะ Sandstorm นะครับผมนะนี่ฮะก็คีทุกดอกจริงๆนะครับผมอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยถ้าเล่นนะครับผมนะดูดิ Red Cut ไปยังแรงอีกนะขนาดไม่ได้อัพเต็มมา Red Cut ผมห้าหมื่นเลย ดูดิห้าหมื่น นี่ฮะ กาต้านะครับผมซึ่งมันต้องไปเน้นอ่า คี damage ปะคี damage ผมหกเปอร์เซ็นต์นะฮะนี่ครับผมแต่ว่ามันเอ้ยแต่ว่ามันมีอันนี้นี่หว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตีบวกหกนะครับผมนะบวกคี damage เพิ่มขึ้นอีกสิบต่อเป้าหมายที่ติด ติดอ่า status effect effect อะไรวะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะเออ เออว่ะมันติดอะไรวะแป๊บนึงงั้นเดี๋ยวผมขอไป search ดูก่อน โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรลองลองเปลี่ยน re skill พูดง่ายๆคือ re skill นะครับผมเนี่ย <laughs> เพราะผมสงสัยนะแบบว่าเมื่อมันจะสร้างคีเพิ่มเติมนะครับผมนะต่อเป้าหมายที่ติดสถานสถานะเอฟเฟกนะครับผมนะหรือว่า status effect เนี่ยคือมันคืออะไรวะเอาง่ายๆนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง re นะครับผมเนี่ย re ดูแล้วก็จะอัพ อ่าของกินทูธนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสถานะเดียวของกับกินทูธหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูดีกว่านะฮะโอเคเดี๋ยวผมขออัพ skill ก่อนแล้วกัน โอเคนะครับผมนะผมอัพ skill เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอบนี้คือผมจะลองไม่อัพไอตัวนี้ดูนะครับผมแล้วว่ายังไงคลิปมันก็ไม่ได้แรงเวอร์อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมลองออกจากเกาะดูนะครับผมนะซึ่งในเวอร์ชันนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะคือเขาเรียกอะไร การคีมันจะไม่นับเออมันจะไม่ข้ามเจาะเกาะนะครับผมนะมันจะไม่ข้ามเกาะเขาเรียกว่ามันจะหักลบกันนั่นแหละนะครับผมนะคือต้องอัพด้วยนะครับผมนะมันไม่เหมือนแบบแล้วเวอร์ชันเก่าๆที่แบบว่าคีมันจะอินกอเออเขาเรียกอะไร ignore ignore ดินะครับ ignore ไอ้ def นะครับผมนะเออนี่ฮะเดี๋ยวผมจะลองอัพ skill นี้ดูนะครับผมแล้วก็ไปลองใช้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะเออผมก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะประเด็นแล้วผมอัพ skill Sonic Bow มาด้วยนะครับผมนะดูว่ามันจะมีอะไรแตกต่างหรือเปล่านะฮะมันต้องมีอะไรดีๆที่กาต้านี้นะครับผมนะมันเพราะอย่างนั้นมันคงไม่มีใครแบบเอามาเล่นหรอกมั้งมันมีเปล่ามีคนเอามาเล่นบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปลอง damage กันเลยดีกว่าเนาะ โอเค อันดับแรกผมอยากลอง Sonic Bow ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมลอง buff ก่อนเอ้า ทำไมใช้ไม่ได้อ่ะ จะไปต้องซ่อนสถานอ๋อต้อง hiding ก่อนโอเคเออโอเคเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมขอ buff ก่อนนะ วุ้งแล้วก็พิษวุ้ง Sonic Bow ก่อนอันดับแรก ปับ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 อุ้ยเชี่ยสามหมื่นเลยเหรอ อุ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าผมอัพถ้าผมอัพแรงกว่านี้มันน่าจะแรงกว่านี้ด้วยนะติด stun ด้วยนี่หว่า ปับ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 อันนี้คือเป็น skill ของมันแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันอยู่แล้วโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับผมนะ บัม <laughs> เฮียอะไรวะ มันมีอะไรดีเดี๋ยวกูถามจริงเถอะเฮีย อันนี้อันนี้คือผมยังไม่รู้นะว่ามันมันทำอะไรได้นะใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเนี่ยแต่ผม รู้สึกว่าแม่งมัน ไม่ไหววะแม่งกระจอกมากเลยวะเฮียแม่งไง โอเคมันติดสถานะอะไรพิษเหรอ ผมลองแบบ ผมลองแบบปาพิษดูดิ โอเคลองตีปกติ ขี้มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นดูดิ ดูดิ เฮ้ยเมื่อกี้ขี้เข้าเก้าพันขึ้นมาไงวะ ไอ้มีขี้แปดพันอยู่ด้วยนะสังเกตดูดิแปดพันเห็นปะ เออว่ะ มาไงวะช่างมันกันละกันนะช่างมันสัตว์เลี้ยงกูตีเหรอ สัตว์เลี้ยง โซฮีตีขี้ไปเจ็ดแปดพันเลยเหรอเกินไปเปล่า โอเค อืมเดี๋ยวผมลองปล่อย auto ดูดีกว่านะว่า auto กิมทูธ ผมเห็นเขาทำติดคีได้เนี่ยทำไมผมมันไม่ติดคีวะแป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยวมาลองดูอ๋อนี่ออก ลืมเอาตีปกติออก บับบับบับ ไม่มันติดคีเลยวะ คีหกสิบสอง คิวทูติดคีไม่ได้หรอ โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนก่อนละกันนะฮะผมก็ท้าให้ดูประมาณนี้แหละนะครับผมนะ <laughs> พี่โคตรเปลืองตังค์เลยตอนแรกเซนีผมมีเป็นแสนนะผมแค่สงสัยดูนะก็กลับมาจนเลยนะกว่าจะโยกของกลับอีกประเด็นที่เอ้ยโอเคฮะโอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมขออนุญาตแบบโยกของกลับก่อนกันละกันเนาะเฮ้ย แม่งไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม อ่าหรือว่าผมใช้ไม่ถูกทางอันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะสำหรับใครที่แบบ
ทาต้ายินดีต้อนรับค่ะ เมืองหลวงแห่งอาณาจักรขอมอบบริการที่ดีที่สุดแก่ท่าน
รู้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะว่ากาตานี่มันมันทำกับอะไรมันเล่นกับอะไรนะก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเค bye ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม bye โอ้ ใช้อีกโอ้โหหมดเกลี้ยงกูเหลือสามพันบาท ย้ายกลับเลยถอดออกให้หมดไป